สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าไทย FC ใหม่ FC เก่าจ้า พามายามเมืองบ้านเด้อจ้าพี่น้อง คืออันข้างในเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ข้างในไหนอะรอบบ้าน
รอบบ้านบ่เอ้าบ่าวต้อม
สวัสดีครับ
พามาชมบ้านเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะบ่าวต้อมยังหน้าต่างยังไฟยังฟ้ายังอย่างเนาะ
ยังจะยังหลายอย่าง
ยังหลายอย่างจ้าพี่น้อง
เหลืองานตกแต่ง
เหลืองานตกแต่งภายในนะจ๊ะ โอ้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดงามเนาะบ่ต้อมเนาะเบิ่ง เนี่ย เสาบักใหญ่เลยพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ด สูงโพดหลังคาก็ได้เสาลงวะ หึ สูงโพดบ่บ่ต้อม
แล้วแต่
มีอยู่3ห้องนะจ๊ะพี่น้อง3ห้องนอน1ห้องครัว ห้องครัวก็กว้างนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ก็สิยังบ่แล้วง่ายนะจ๊ะ แต่สั่งภายในตัวบ้านกะ เดือนกว่า2เดือน2เดือนพอดีแล้วที่26ที่26 2เดือน นี่จ้ะ สิประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง พากันมาไปเฮ็ดงานก็เลยมาแวะเบิ่งบ้านเพิ่นว่า แล้วเด้อไปตรวจเบิ่งบ้านในเพิ่นว่า ทางนี้อันตารางเมตรจักบาทนะป้าต้อม
1,800
ตารางเมตร1,800เนาะอยู่นี่เนาะ
1,800เบ็ดเสร็จโครงสร้างของบ่อต้มรวมค่าแรงด้วย 350,000
มันนี้ค่ะบ่
หมดนี่ 350,000
เกี่ยวกันอันกับอันฮันเดอร์จ้ะพี่น้องไฟก็ยังไม่ได้ใส่
ไม่เกี่ยวกับงานตกแต่ง ฝ้าไฟ ต่างหากพี่น้อง
ครบรอบ2เดือนเนาะป้าต้อมเนาะ
2 เดือนพอดี
2เดือนพอดีแม่นบ่ที่เพิ่นแล้วบ้านเนาะอันนี้บ้านน้องสาว บ้านสาวนิ่มจ้ะนี่ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดงาน <laughs> สูงสูง จักเม็ดนะบ่าวต้อม
3 เมตร 8
3 เมตร 8ตัวบ้านจักเม็ดนะ
ตัวบ้านยาว 15 เมตร กว้าง 6 เมตร ยาว 15 กว้าง 6
พากันมาเก็บของ
เราจะมาเก็บของ เหลือตกแต่งเหลืองานตกแต่ง จะหนักอยู่งานตกแต่งพี่น้อง
ได้บาทอยู่เด้เนาะ ทางนี้ค่าช่างอย่าแพงอยู่เด้เนาะบ่ต้อม
จ้าเขาตีราคาไว้300,000 300,000มีไฟมีฝ้ามีกระเบื้องมีสี
คือว่าช่างเพิ่นตีออกมาแล้วแม่นบ่
จ้า
เผื่อสิได้เนาะพี่น้องเหนื่อยคือกันเด้อจ้ะ พามาเบิ่งหลังบ้านนำเด้อจ้ะพี่น้อง ยังบ่เรียบร้อยปานใด ไปเฮ้ยพอละเอาแค่นี้แหละ
วันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าพี่น้องน้องแมวน้องแมว เมียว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  เมียว แมว <laughs> โดดดองๆเลย